และนี่คือพิธีเปิดการทดสอบและประเมินค่าการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ AirTacticalOperationsEvaluation สองพันยี่สิบห้า และตอนนี้นะครับดีนานอยู่ที่ Chandy Range ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ